สวัสดีครับสำหรับวันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 28 สิงหาคม ปีพ.ศ. 2564 วันนี้ทางสวนธนภัทรสกลนครกำลังจะขุดนะครับ หน่อกล้วยด่าง หน่อกล้วยป่าด่างลายหินอ่อนนะครับ คือได้ทำการขุดออกไปแล้ว1หน่อ เนื่องจากมีน้องสั่งจองเอาไว้นะครับ พอดีน้องที่ขอนแก่นเขา น้องก็อยากได้นะครับอยากได้ก็ถามเป็นระยะ ทางผมก็มั่นใจว่ารากเขาดีแล้วนะครับเราก็เลยทำการขุด ตรงตำแหน่งนี้ขุดไปแล้วนะครับก็ลงกระถางไปเรียบร้อย ทีนี้ เนื่องจากผมทำคนเดียวนะครับเวลาขุดมันค่อนข้างเลอะ เราต้องคอยใส่ถุงมือนะครับเพราะว่า มันเลอะนะครับทีเนี้ย จะเอามือถือมาถ่ายคลิปถ่ายอะไรมันก็จะลำบากเวลาเราทำงานเนาะ ก็เลย ขุดไปเสร็จแล้วหนึ่งหน่อเลยมาทำการบันทึก เพื่อเก็บรูปเก็บไฟล์วิดีโอเอาไว้นะครับแล้วก็มาอัพให้เพื่อนๆได้ดู สำหรับการขุดหน่อกล้วยนะครับไม่ว่ากล้วยสายพันธุ์อะไรปัจจุบันคือ มูลค่าเขามันค่อนข้างสูงนะครับคือราคาต่อต้นต่อหน่อเนี่ยค่อนข้างสูง สำหรับกล้วยด่าง เราเลยต้อง ค่อยๆเขี่ยนะครับค่อยๆเขี่ยแล้วก็ ใช้น้ำฉีด ทำให้พบว่า มีหน่อเพิ่มอีกเยอะเลยเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่หน่อที่1นะครับ นี่หน่อที่ผมขุดไป นี่หน่อที่2เดี๋ยวผมจะทำการขุดอีกหน่อหนึ่งคือหน่อนี้นะครับ ให้กับน้องแจ็คเพื่อทำการลงชำเอาไว้ ซึ่งผมมั่นใจว่าเดี๋ยวผมขุดไปตรงตำแหน่งนี้นะครับต้องมีตาหน่ออีกอย่างแน่นอน นี่แหละครับคือกล้วยป่าด่างลายหินอ่อน หน่อของเขาค่อนข้างที่จะมากนะครับค่อนข้างที่จะดก ที่สำคัญคือ ลายของเขานะครับ สวย แล้วก็นิ่ง คำว่านิ่งคือ ไม่ต้องกังวลว่าเราปลูกไปแล้วนะครับ เขาจะกลับมาเขียว นะครับหรือ หน่อ จะไม่ด่าง นะครับ รับประกันสำหรับกล้วยป่าด่างลายหินอ่อนชุดนี้นะครับ ด่างทุกหน่อ เพื่อนๆนำไปปลูกก็ โตไวนะครับโตไวให้ผลผลิตคำว่าผลผลิตของผมคือหน่อนะครับคือหน่อของเขา ค่อนข้างที่จะไวนะครับค่อนข้างที่จะไวมาก ต้นนี้ก็ยังไม่ถึง3เดือนดีนะครับประมาณ2เดือนกว่าๆเท่านั้นเอง เพื่อนๆลองดูลายของเขาเห็นไหมครับ สวยจริงๆนะครับต้องยอมรับว่าสวยมาก คือถ้าเพื่อนๆที่มีทุนน้อยนะครับแล้วก็อยาก สร้างรายได้ในส่วนของการปลูกกล้วยด่าง กล้วยอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ส่วนตัวผมมองนะครับเพราะว่าผมมีเพื่อนอยู่บางท่านนะครับ เขาปลูกแค่ ไม่กี่ตัวนะครับก็มีป่าด่างหินอ่อนมีเสือพานด่างนะครับซึ่งทั้งสองตัวเนี่ย จะให้หน่อค่อนข้างที่จะดกแล้วก็ไวนะครับ การชำก็ไม่มีปัญหาเรื่องรากเน่านะครับเรื่องหนอนเรื่องอะไรแบบนี้น้อยมากๆคือไม่มี ส่วนตัวที่ผมปลูกมายังไม่มีนะครับ บางท่านปลูก มีถึง10แม่เลยทีเดียวนะครับทางผมเองเพิ่งมีแค่ แม่เดียวเท่านั้นก็ยังให้หน่อถึงขนาดนี้นะครับ บางท่านปลูกแค่กล้วยป่าด่างลายหินอ่อนเสือพรานด่างนะครับ มี5 ถึง 10แม่นะครับต่อสายพันธุ์เนี่ย แค่2สายพันธุ์นี้ผมมองว่า ก็สร้างรายได้นะครับ ให้กับเราพอสมควรนะครับ พอสมควรเพราะว่าปัจจุบันหน่อกล้วยนะครับทั้ง เสือพานด่างนะครับแล้วก็ป่าด่างลายหินอ่อนเนี่ย จะอยู่ที่หน่อละประมาณนะครับประมาณ 10,000 บาทบวกลบ ขึ้นกับขนาดนะครับขึ้นกับขนาดด้วย เดี๋ยวผมขอทำงานต่อก่อนนะครับเพราะว่า จะต้องทำการขุดต่อนะครับ ทำการขุดแยกแล้วก็ชำเพิ่มนะครับ แดดเริ่มออกแล้วผมขุดหน่อแรกนี้ตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะครับ <laughs> คือ ถ้ามันไม่มีหน่อซ้อนเราขุดง่ายนะครับแค่ ถ้าเราคิดว่าเรา ขุดเหมือนกล้วยน้ำว้าเนาะกล้วยเขียวทั่วไปเนี่ย เราก็แค่เอาเสียมนะครับแทงลงไปเลย แต่เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับถ้าเราทำแบบนั้น หน่อที่มันอยู่ด้านล่างหน่อที่มันอยู่ซ้อน ก็จะเกิดความเสียหายนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็ทำให้มันปราณีตนิดนึง เห็นไหมครับผมฉีดแล้วก็เป็นร่องให้มันระบายน้ำออกเพื่อที่จะ ทำให้เราเห็นรากนะครับเวลาตัดเง่า ตัดหน่อออกมามันก็จะได้สวยนะครับเพื่อป้องกัน เวลาขุดแล้ว มันไม่ติด เนื้อนะครับคือไม่ติดเง่าของต้นแม่หรือว่า ไม่ค่อยได้หน่อ คือ ถ้ามันติดแค่นิดเดียวแบบนี้ครับมันจะไม่โอเคเวลาเรานำชำให้ลูกค้าเนาะหรือว่า คือมันมินเมพูดง่ายๆถ้าขุดลักษณะนั้น แต่ที่ผมขุดเดี๋ยวจะมีคลิปหนึ่งนะครับเพื่อนๆลองสังเกตดู เง่าคือหน่อเขาสวยมากนะครับแล้วก็รากเต็ม โอเคนะครับพอดีแดดเริ่มออกละเดี๋ยวผมขอตัวขุดอีกสักหนึ่งหน่อ